สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ โอ้ยหลายมื้อหลายเว็นเนาะค่ะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นจังใดกันคะสบายดีกันหรือเปล่าคะ นั่นแหละค่ะ ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ โดยเฉพาะมาดามบ้านนอก Life in Sweden เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่น แชร์ให้ Wilaiguy ตลอดนะคะ เพราะว่าปกติแล้วคลิปน่ะบ่ค่อยมีไผเบิ่งเด้อค่ะ ยิ่งดนๆนะคะ Wilaiguy สามสี่มื้อลงคลิปน่ะ ถ้าเฮามาเฮ็ดคลิปอีกน่ะ จะเป็นอีหยังที่บ่ค่อยมีไผมาเบิ่งจักเป็นหยัง <laughs> เฮ็ดคลิปคลิปบ่ปังเนาะค่ะเฮ็ดคลิปคลิปบ่ปังก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ก็สิได้เอ่อทุกคนมาให้กำลังใจหลายๆคนมาให้กำลังใจ Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ เวลาอ่านคอมเมนต์นี่อุ้ยเนาะค่ะไผที่เฮ็ด YouTube จะรู้นะคะ ว่าการทำ YouTube แล้วมีคนมาคอมเมนต์มีคนมาเบิ่ง ก็นั่นก็คือกำลังใจของเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy อ่ะเดี๋ยวลืมลืมลืมสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ Wilaiguy ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้ขอให้โรคระบาดนี่หายไปไวๆเนาะค่ะเนาะทุกคนจะสิได้ใช้ชีวิตปกติ บอกถึงว่าโรคระบาดนี่นะคะอยู่นี่นี่อยู่ประเทศไอร์แลนด์เหนือ เพิ่นใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เพิ่นฉีดวัคซีนวัคซีนก็ได้ผลนะคะ หลังจากที่ Wilaiguy ฉีดวัคซีนไปแล้วสามเข็ม Wilaiguy ก็ รู้สึกว่ามัน มันดีกับ Wilaiguy นะคะ เพราะว่า Wilaiguy ตรวจมาตลอดนะคะ ถ้ารู้รู้สึกว่าเป็นหวัดเป็นหยังสิ Wilaiguy ก็จะตรวจตลอดก็บ่มีนะคะบ่บ่บ่พ้อสามี Wilaiguy ก็บ่ทันได้เป็นก็บ่ได้ว่าเว้าอยากให้เป็นเนาะค่ะเนาะไผก็มันเป็นโรคที่ว่าเฮาแนมบ่เห็น เฮาเว้าบ่ได้ว่าเฮาสิบ่เป็นเลยหรือว่าหยังจั่งซี้เฮาก็ป้องกันตัวเองเอาเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaiguy ก็สิมาเว้าถึงเรื่องว่าค่าค่าครองชีพค่าใช้จ่ายค่าแรงงาน แพงทุกอย่างแพงเว้าถึงว่าค่าแรงนะคะ แพงอยู่นี่ค่าแรงแพงคือ Wilaiguy ไปทำความสะอาดนี่ได้ชั่วโมงละสิบแต่ว่า Wilaiguy เฮ็ดงานบ่ได้หลายชั่วโมงนะคะ ก็เฮ็ดบ่จักชั่วโมงดอกค่ะ บางเทื่อก็สามชั่วโมงบางเทื่อก็สองชั่วโมงแล้วแต่จังซี่นะคะ อาทิตย์นี้ก็มีงานหลายแน่เริ่มงานจะเริ่มมีงานหลายขึ้นเพราะว่า Wilaiguy เฮ็ดอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์นี่เจ้าของเขาจะมีอยู่ประมาณเอ่อสองที่เท่านั้นนะคะสองที่แต่ว่าอีกที่หนึ่งก็ให้เอ่อ คนอีกคนอยู่นี่แหละค่ะ เขาเฮ็ดเป็น บี แอนด์ บี ส่วน Wilaiguy ก็เฮ็ดอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ที่ Wilaiguy เฮ็ดน่ะจะเป็น สองเจ้า ผู้หนึ่งมีอพาร์ตเมนต์เดียวนะคะ ที่ Wilaiguy เคยถ่ายลงอีกผู้หนึ่งเพิ่นมีห้าอพาร์ตเมนต์ห้าอพาร์ตเมนต์นี่ก็จะเป็นสั้นๆไปนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าบ่เข้า Wilaiguy ก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่า Wilaiguy ขับรถบ่เป็นนำอีกอย่างหนึ่ง Wilaiguy ก็เลยบ่ได้ บ่ได้แบบเฮ็ดหลายที่จังซี่นะคะก็ รอแต่ว่าถ้าเบิ่งว่างานอยู่นี่เพิ่นมีหลายมื้อนี้ Wilaiguy ก็สิไปทำงานค่ะ งานค่าแรง Wilaiguy เฮ็ดน่ะอยู่ที่ประมาณสิบ ปอนด์สิบปอนด์นะคะ แพง สิบ ปอนด์เนี่ยตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท แพงไหมแพง แต่ว่าค่าครองชีพนะคะที่นี่ โอ้ย แพงอีหลีค่ะ เมื่อวาน Wilaiguyมาบอกสู่กันฟังนะคะ เรื่องที่ว่า นี่เนาะ เขามารื้อถอนบ้านเก็บของหลังหนึ่งน่ะ อยู่ที่ประมาณ แต่ว่าเฮ็ดรั้วนำข้างหน้าที่ Wilaiguyบอกให้ฟังเนาะค่ะ อยู่ตกอยู่เกือบ สองแสน บาท ป๊าด เจ้าของเขารื้อลงหมดแล้วค่ะ รื้อลงหมดแล้วเพิ่นรื้อลงเอง สิไปรื้อถอน Wilaiguyก็ซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ Wilaiguyก็ไปซอยเก็บเศษ Wilaiguyที่จริงเนี่ยก็อยากมาซอยเล่าขนไม้มาไว้ตรงข้างๆแล้วมื้อนี้เขาสิมีคนมาขนไม้จังซี่นะคะเฮาก็สิเอาเงินให้เขา แต่ว่าเจ้าของเขาบอกว่าให้เอาเงินให้ก่อนเดี๋ยวเขาสิโอนให้คืนจังซี่นะคะ ก็อุ้ยแล้วก็เมื่อวาน Wilaiguyไปซื้อของเว้าถึงเรื่องเรื่องว่าน้ำมัน น้ำมันแพงมากไผๆก็รู้นะคะ ว่าตอนนี้น้ำมันค่าน้ำมันแพงมาก แล้วแฟน Wilaiguyเพิ่นขับรถไปไปมาๆรับ Wilaiguyแล้วบ้าน Wilaiguyก็อยู่ไกล อยู่ในชนบท อยู่บ้านนอกเอาง่ายๆชนบทอยู่บ้านนอกเอาง่ายๆอยู่ไกลในเมืองนะคะ อยู่ประมาณสิบกว่ากิโลได้แล้วที่นี่ค่าน้ำมันไปกลับนี่จะแพงมาก สามี Wilaiguyใส่ขับรถไปส่ง Wilaiguyอาทิตย์นี้มีงานหลายมื้อหลายมื้อแต่ว่า Wilaiguyไปเฮ็ดมื้อบ่หลายชั่วโมง แล้วค่าน้ำมันรถนะพี่น้องคะโอ้ยข่อยละเมื่อยนำบ่อย่างน้อยมันก็ได้เล็กๆน้อยๆอยู่ แต่ว่าค่าน้ำมันรถแฟนจ่ายเทื่อละครั้งละ สองพันสองร้อย บาท นี่คือ แต่ละคนก็บ่คือกันเนาะแต่ว่าคือ Wilaiguyนี่สามีก็จะไปขับรถไปนั่นไปนี่ ไปซื้อกับข้าวแหน่เฮาไปธุระแหน่หยังหลายๆอย่างเพราะว่าบ้าน Wilaiguyมันอยู่ไกล แล้วที่ทำงาน Wilaiguyก็ไปๆมาๆสี่รอบน่ะเว้าถึงว่าเป็นหยังคือ Wilaiguyก็อยากขับรถนะคะ อยากขับรถแต่ว่าเดี๋ยวถ่าก่อน Wilaiguyก็กำลังเริ่มอ่านค่ะ หลายๆคนที่ว่าขับรถเนาะหัดขับรถนี่ถ้าสามีบ่ได้หัดนั่งนำเฮาเฮาก็ต้องไปจ้างเขา ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงค่ะ Wilaiguyก็กำลังเริ่มสิหัดอ่านนะคะ หัดอ่าน Wilaiguyก็เคยอ่านแล้วไปรอบหนึ่งแต่ว่า Wilaiguyก็เริ่มเริ่มมาเริ่มหัดอ่านอีกมาข้อสอบจังซี่นะคะ ข้อสอบ Wilaiguyจะเป็นคนที่สมองช้ามาก Wilaiguyจะพยายามอ่านหลายๆรอบจังสิจังสิแบบจักสิจำได้หรือเปล่าก็บ่ฮู้เพราะว่าสมองบ่ค่อยดีค่ะว่าง่าย <laughs> นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ ถ้าไผที่แบบว่า โอ้ยค่าแรงเฮาไปเฮ็ดงานที่แบบว่าบ่ต้องจ่ายค่าน้ำมันหลาย มันก็โอเคค่ะ แต่ว่าสำหรับ Wilaiguyแล้ว แถมลืมลืม Wilaiguyไปซื้อดินนะคะจะเอามาไว้ปลูกผัก Wilaiguyจะเพาะผักค่ะซื้อดิน ไปยกดินนะคะอู้ปวดหลังนะว่าอีกอย่างหนึ่งปวดหลังมากเป็นงานที่บ่หลายชั่วโมงแต่ว่าเป็นเป็นงานหนักเนาะค่ะงานทำความสะอาดนี่แพ่ๆก็จะรู้ว่าเป็นงานหนักยิ่งเฮาเฮ็ดหลายชั่วโมงยิ่งหนัก Wilaiguyเฮ็ดหลายชั่วเฮ็ดประมาณสามชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงสิแต่ Wilaiguyก็ เอ่อคิดเงินนำเขาบ่ได้เต็มๆดอกค่ะเพราะว่าบางเทื่อ มันบางเทื่อก็มันบ่ได้พอสิคิดนำเขาจังซี่นะมันบ่ได้มันก็เลยบ่อยากสิคิด เอ่อ ชั่วโมงหลายๆให้เขาให้เขาจังซี่นะคะ บัดที่นี่ก็ งานเอา สองสาม ชั่วโมงมันเป็นงานที่ Wilaiguy ต้องเฮ็ดผู้เดียวนะที่ Wilaiguy เคยลงคลิปเนาะค่ะถ้าใครบ่เคยเห็น ทั้งขนทั้งนั่นทั้งนี่ผู้เดียวขนผ้าผู้เดียวขึ้นไปชั้นสามเดี๋ยวก็ขนขึ้นขนลง แล้วทำความสะอาดเสร็จกระจกอีกกระจกก็หลายบานบัดทีนี้ ปวดหลังหมดค่ะเฮ็ดห้องน้ำเช็ดห้องน้ำอีกบัดทีนี้คันเฮ็ดหลายชั่วโมงมันเป็นงานที่หนักแต่ว่า Wilaiguyชอบนะคะบอกอีกอย่างหนึ่ง Wilaiguyชอบ Wilaiguyเป็นคิดว่ามันเป็นงานที่ ง่ายง่ายสำหรับ Wilaiguyเนาะค่ะแต่บางคนอาจจะบ่มักแต่สำหรับ Wilaiguy Wilaiguyมัก Wilaiguyก็เลยเฮ็ดได้ แต่ว่าบอกถึงว่าปวดหลังเมื่อวานไปซื้อดิน ไปยกดินซอยแฟนน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ม่วนเนาะค่ะ กำลังสิยกขึ้นโอ้ยพ่ออีแม่ หลังนี่คือสิหัก ก็เลยแบบแฟนก็ว่าโอ้เจ้าโอเคบ่เจ้าโอเคว่าแฟนก็พยายามอันดื้อแต่ว่าซื้อถุงเดียวนะคะซื้อถุงเดียวแต่ว่าเป็นถุงใหญ่ร้อยลิตรอะสิร้อยลิตรแล้วก็ซื้อของครอบเดี๋ยว Wilaiguy สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ อยู่ที่เท่าใดแล้วก็ต้นไม้ต้นไม้หนึ่งเป็นเอ่อหมากไม้ที่กินได้นะคะเป็นอิหยัง Gooseberry เบอร์รี่บ่ Wilaiguyอยากได้มาโดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าไปเห็นอยู่ในร้านประมาณ เอ่อห้าปอนด์กว่า Wilaiguyก็เลยซื้อมาแล้วแล้วจังซี่นะมันกำลังดอกน้อยๆมันต้นน้อยๆนึงนะคะ Wilaiguyก็เลยว่าสิซื้อมา ปลูกใส่กระถางเอาแฟนก็บอกว่าหูเจ้าฮู้บ่ว่าต้นนี้มันต้นใหญ่แฮงใดข่อยฮู้อยู่แต่ว่าข่อยสิบ่ปลูกใส่กระถางเอาจังซี่นะคะว่าเอาไว้กินหมากมันเนาะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าก็ รอชมคลิปถัดไปนะคะว่า Wilaiguyสิมาลงหยังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย